ทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน สิ่งใด บันทอนปล่อยวางเสียบ้างเถิดนา ลูกเสียเหงื่อไป บ่เสียดายดอกนักแม่จ๋า แล้วแล้วไงต่อแล้วนะโกะ
เลี้ยงลูก
เลี้ยงเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกกับมันนักฟุตบอลแล้วโกะ
<chuckles> เอาเหรอคะ <chuckles>
<laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับในหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป
ขยายเป็็
น
น โอ้ย ร้อนเนาะน้าหนวดวันนี้
ร้อนมากเลยครับโกะ
ป๊าดโถเหงื่อ เหงื่อหรือน้าหนวดล้างหน้าคะน่ะ
เหงื่อฮะเหงื่อ
ป๊าด ขอดูหน้าหนวด เอ้ย หน้าเหงื่อใกล้ๆหน่อย โอ้ย เช็ดไหมคะ
ไม่ต้องฮะ
อ๋อ
ก็ดูมือสิแหมจะมาเช็ดหน้าเรา <laughs> เอ
<laughs>
อนี่แหละเราก็ทำงานนะโกะนะ
ค่ะ
เพื่อให้พ่อแม่ของเราได้พักผ่อนเนาะ
ค่ะ ร้อนบ้าง
ทำงาน
ร่มบ้าง ไม่เป็นไรเนาะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาโกะ
เออ น้าหนวดสู้ๆอยู่แล้ว
นี่ วันนี้นะครับเราจะมาตอน กิ่งมะเดื่อ
อุทุมพ
อุทุมพ
รนั่น
รนี
ปลูกแล้วก็ตอน
่
ปลูกแล้วก็ตอน ปลูกได้ขยายเป็นจริงๆเลย
ปลูกได้ขยายเป็นตัวนี้เราตอนไปทำอะไรโกะรู้ไหม
ตอนไปทำอะไรคะ ท่านประธาน
นี
อะไรนะ
่
ความลับ ความลับ
<laughs> ไม่ลับไม่เคยมีความลับที่นี่นะครับอันนี้เราตอนไปเพื่อที่จะไปขยายเป็น
ค่ะ ต่อ
ตอต่อไปนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ผมได้ทดลองมาแล้วโกะ
ค่ะ
ว่ากิ่งตอนเนี่ย
ค่ะ
กับต้นที่เพาะเมล็ดเนี่ย
ค่ะ
นะครับคุณภาพเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลย
อา
เพราะว่าพอเราตอนเสร็จปุ๊บพอรากเขาเต็มฟูปุ๊บเนี่ยโกะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่เอาไปปลูกลงดินได้หรือว่าปลูกใส่กระถางก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ขอแค่รากเขาแข็งแรงเพราะว่าหลักๆของมะเดื่ออุทุมพรเนี่ยโกะต้องมาดูรากนี่
ใช่ โอ้โฮ
นี่ดูรากเห็นไหม หลักๆเนี่ยเขาจะมีรากเมนที่แตกออกข้างๆเห็นไหมโกะ
ป๊าด ใหญ่มาก
นี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นเขาจะวิ่งอยู่แถบๆอ่าหน้าหน้าดินนะฮะลงไปนะครับแล้วก็จะมีรากฝอยเนี่ยมาแตกออกจาก รากตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับส่วนรากแก้วเนี่ยจะอยู่ข้างล่างจริงๆแล้วรากแก้วของเขาเนี่ยไม่ได้ดิ่งลึกนะโกะนะ
ค่ะ
ไม่ได้ดิ่งลึกแบบว่าลึกมากๆนะ
เขาถึงอยู่ตามริมน้ำ แล้วก็ยึดหน้าดินเอาไว้ให้
ถูกต้องเขายึดหน้าดินแล้วรากเขาเนี่ยจะวิ่งไปทั่วเลย
ค่ะ
อ่าแต่ว่ารากของมะเดื่ออุทุมพรเนี่ย จะดี
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยรบกวนรากของชาวบ้าน
อ๋อ
นะฮะจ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 ะไม่ไปแทรกแซงอ่ะพูดง่ายๆ
มีมารยาท
มีมารยาทมาก
ไม่แก่งแย่งแข่งขันกับคนอื่น
ไม่แข่งแย่งแข่งขันกับคนอื่น
คือฉันทนของฉันอยู่แล้ว
เขาทนเขาหากินของเขานะฮะแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยเบียดเบียนรากของของของพืชชนิดอื่นเพราะรากเขาจะเป็นรากอ่อน
อ๋อ รากอ่อน พืชอื่นสาสามารถมาอาศัยขอน้ำเขากินได้อีกต่างหาก
รากฝอยเนี่ย อาศัยได้ใช่
เป็นรากที่สามารถไปเอาน้ำมาจากที่ไกลๆมาแบ่งเพื่อนๆที่ใกล้ๆต้นได้
ใช่เนี่ย โอ้โหไกลมากหากินไกลมากรากเนี่ยแบบเนี้ยหมายความว่า
เอื้อเฟื้อ
เราไม่สามารถที่จะที่จะ
โค่นล้มเขาได้ง่าย
ดิน
ๆแล้วอ๋อ
ล้มได้แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะขุดง่ายนะโก
ค่ะ
ก็คือเราสักแค่รอบๆเนี่ย
ห่างออกมาประมาณ
พอสักรอบๆเสร็จปุ๊บเนี่ยรากรอบๆเนี่ยจะขาดพอขาดแล้วก็ทุ้งรากแก้วทีเดียวปุ๊บเออรากเขาจะอ่อนนะครับ
ค่ะ ตึง ออกมา โอ
อันนี้คือมะเดื่ออุทุมพรที่เราทำเป็นตอของมะเดื่อฝรั่ง
้ แจ๋วไปเลยค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้าหนวดก็จะลดระยะเวลานะครับถ้าเราไปเพาะเมล็ดบางทีมันต้องใช้เวลาไงโก
กว่าจะได้ลำขนาดนี้นะคะใช้เวลาประมาณปีหนึ่ง
ใช่
ถ้าเป็นต้นเพาะเมล็ดลำขนาดนี้นะคะ
ใช่นะฮะ
เนี่ย แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือได้เลย
ได้เลยเขาจะโตเลยเราเอาไปเลี้ยงต่อประมาณอีกประมาณสักสามเดือนเนี่ยโก
น่าติดตามมาก
ก็จะโตมากเลยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้น้าหนวดเพาะไว้เพื่อจะเอาไปขยายต่อที่จังหวัดพัทลุงด้วย
พัทลุงนะคะ
อ่ะมาดูวิธีการตอนตอนก็ตอนง่ายๆนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยเหมือนกันกับที่เราตอนกิ่งปกติธรรมดานี่แหละก็คือควั่นออกรอบๆแบบนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็เอามะพร้าวนะฮะ
น้าหนวดเอามือรอง รองให้ภาพมันชัดให้หน่อย
นี่
นี่นะคะควันออกมา
ตะกี้เหมือนผมควั่นตะกี้ เนี่ยเราก็
ขูดน้ำเลี้ยง
เวลาวิธีการควั่นนะครับให้เราสังเกตนะครับให้เราควั่นใต้ตานะ
ค่ะ
เนี่ยเหมือนเหมือนนี่ตาใช่ป่ะ
ค่ะ
นี่ตาเราก็ควั่นข้างใต้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าบนตาเนี่ยมันจะมีตุ่มรากคุณเห็นไหม
ใช่ๆ
เห็นไหมนี่เห็นไหมมีตุ่มรากเล็กๆอ่ะ
ๆ ค่ะ
อ่าทีนี้มาดู วิธีการห่อตุ้ม
อา
ห่อตุ้มเนี่ยบางทีที่เราเคยศึกษามาหรือว่าที่เราเรียนมาปุ๊บเนี่ย
เอามาให้ดูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ผมผ่าก่อนนะผ่าเป็นรูปตัวทีก่อน
เอามา ผ่าเป็นรูปตัวที
อ่าอีกแล้วก็กรีดลงมาอย่างนี้
กรีดลงมานิดหนึ่งนะคะ
นี่ อัดให้เขาแน่นนิดนึงนะ
ขุยมะพร้าวแช่น้ำบีบให้หมาด
ใช่
ๆ
ใช่ฮะก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้คล้ายๆกับหัวของแมวเนี่ยนะ ทีนี้เวลาเราห่อถ้าเป็นสมัยก่อนนะไม่ใช่ว่าเฉพาะคนอื่นนะผมก็เหมือนกันสมัยก่อนเวลาเราห่อตุ้ม
ค่ะ
เราก็จะห่ออย่างนี้เลยใช่ป่ะ
คือห่อพันแผลเอาไว้
อ่าให้มันอยู่ตรงกลางแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการรากจากข้างบนนี้
อ๋อใช่ค่ะ
เราไม่ได้ต้องการรากข้างล่างข้างล่างเนี่ยเราต้องตัดออกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราห่อเราห่อขึ้นมาอย่างนี้
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นี่ให้ข้างล่างมาติดแค่นิดเดียว นี่
ประมาณนี้นะคะ
แล้วรากก็จะเอารากจากแถบเนี้ยให้เกาะเต็มนะครับ
คือสองส่วนของตุ้มขุยมะพร้าวก็ไปอยู่ที่ส่วนบน
ไปอยู่ที่ส่วนบนส่วนล่างแค่ส่วนเดียวแล้วก็ บีบทีนี้บีบให้พอมีน้ำออกมาปื๊ดประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ นี่ เราก็มัดเหมือนกับมัดข้าวต้มนะฮะดึงอย่างนี้โกะ นี่นะ ดึงเสร็จปุ๊บ ล็อก แอก ให้แน่นนะฮะถ้าแน่นเนี่ยข้อข้อดีของการล็อกแน่นคืออะไรโกะรู้ไหม
มันไม่เคลื่อน
มันไม่เคลื่อนแล้วเวลาลากก็ออกเนี่ยมันจะไม่หมุนถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าเราเราล็อกไม่แน่นเนี่ยเวลาลากออกเสร็จปุ๊บมันหมุนปุ๊บลากขาดหมดเลย
ค่ะ
อ่านี่มัดข้างบนเสร็จปุ๊บก็มัดข้างล่างอีกทีหนึ่ง ก็ดึงให้แน่นแบบนี้อุ้ยน้ำฉีดใส่หน้านะฮะ
โอ้โฮ
นี่
สวยงามมากเลยน้าหนวด
แบบนี้นะครับ
เหมือนแหนมเลยนะคะ
ปุ๊บ เหมือนแหนมเหมือนข้าวต้มเหมือนกันเลยอ่าหรือว่าจะบอกว่าคล้ายๆกับกุก็ได้นี่ เรียบร้อยนะครับ
โอเค
แค่นี้ฮะง่ายไหม
แจ๋ว
ง่ายมากนะครับ ประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยรากก็เริ่มออกแล้ว พอรากออกหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะตัดแล้วก็นำไปปลูกได้
ค่ะ โอเค
โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยว่าต่อไปเมื่อไหร่เขาจะออกรากเดี๋ยวจะมาตัดให้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดี
ค่ะ
และท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต วันนี้น้าหนวดลาไปแล้วสวัสดีครับบาย